Aisha. Aisha. Girl I just met.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
มาพบกับรายการ Motor News on TV นะครับ
ครับ
ครั้งนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวนะครับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 35 นะครับ จัดที่อาคาร Challenger 1-3 นะครับ
ครับ
Impact เมืองทองธานีนะครับ ก็เช่นเคยครับ มีผมนะครับเทียนสิริจันทรัตน์แล้วก็คุณจักริด
ผม บุญมาครับผม
ครับ มาเป็นพิธีกรในรายการแล้วก็จะนำเที่ยวจะนำท่านผู้ชมนะครับ เที่ยวชมนะครับบูธต่างๆนะครับที่มาออกแสดงในงาน บางกอก International นะครับมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้นะครับ การเปิดงานครั้งนี้นะครับก็มีท่านดรประจินเอี่ยมลำเนานะครับประธานจัดงานนะครับบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์นะครับครั้งที่
ครับ
35 เป็นผู้นะครับเปิดงานในครั้งนี้นะครับ
ครับ
พร้อมกับนะครับบริษัทผู้ผลิตรถจักรยานยนต์นะครับ รถยนต์นะครับแล้วก็แขกรับเชิญนะครับมากมายตามที่ท่านเห็นในภาพนะครับ ซึ่งดร.ประจินก็เป็น ประธานในการเปิดงานในครั้งนี้นะครับ ครั้งนี้นะครับก็นะครับมี รถยนต์นะครับรถยนต์นะครับอิสระ มีผู้นำเข้าอิสระนะครับแล้วก็ค่ายรถยนต์นะครับ
28 ค่ายครับ
28 ค่าย แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ทั้งหมด 9 ค่ายด้วยกัน
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีนะครับเครื่องเสียง 7 ค่าย แล้วก็
ครับ
อุปกรณ์นะครับตกแต่งอีก 80 รายนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ผมและคุณกฤษนะครับก็จะพาท่านนะครับไปชมนะครับ
ครับ
รถยนต์นะครับและรถจักรยานยนต์ในแต่ละบูธนะครับ
ครับ เต็มอิ่มครับ ครับวอร์มร่างกายเยอะๆฮะ
ของ ในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 35 นี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
ให้เต็มอิ่มเลยนะครับงั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับ ตามพวกเราสองคนไปนะครับเชิญเข้าไปข้างในในงานเลยครับ
อ่า ครับเชิญครับ
The BMW i8 is the most progressive sport car of our time.
ครับเรามาที่บูธ BMW นะครับ
ครับ
หลังจากเมื่อกี้เปิดตัวไปอย่างสวยงามอลังการ แล้วก็บูธ BMW ปีนี้ก็เปิดตัวรถหลายรุ่น
ครับครับครับ
ผมอยากถามคุณกฤษครับว่า
ครับ
บูธ BMW นะครับ ปีนี้มีตัวไหนที่น่าสนใจครับ
สิ่งที่น่าสนใจคือซีรีส์2นะเป็นรถไทยๆราคาไทยๆสำหรับนักขับไทยๆนะฮะเพราะว่า BM ซีรีส์2นี่ล่าสุดคือเป็นเวอร์ชั่นของ 2014นะเป็นครับครับครับ
คันนี้แหละครับซีรีส์2 ใช่ไหมครับ
ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเครื่องยนต์เป็น
ครับครับ
twin power นะฮะตอนนี้ BM จะเปิดเรื่องเครื่องยนต์ twin power ค่อนข้างสูงหน่อย แรงม้าใช้ได้ครับ แรงม้าต่อน้ำหนักนะแรงม้าต่อน้ำหนักคือ 180 กว่าแรงม้านะครับ แล้วก็น้ำหนัก 1,400 เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเป็นตัวใหม่ เป็นลักษณะเป็น compact ย่อมลงมานิดนึง ถ้าเทียบกับซีรีส์3นะซีรีส์2เนี่ยเป็นรถที่เขาเรียกว่าเป็นรถใช้งาน
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างจะเน้นทางประหยัดด้วย แล้วก็มีสมรรถนะในระดับ BMW
เครื่องยนต์ 1,997 ซีซี
เป็น
อ๋อครับ
2.0 ซีรีส์ 2.0 นี่
2.0 ครับ
จะเด่นที่เครื่องยนต์
อืมครับ
งั้น ในสมัยที่เราทราบก็คือซีรีส์2เนี่ยไม่ว่าจะเป็น 2002 หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นรถที่สร้าง BM มาโดยเฉพาะเป็นรถที่สร้างอุตสาหกรรมให้
อืม
BM เติบใหญ่มาจนทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชม
ครับ ราคาไม่แพงนะ เปิดมาราคามา
ครับครับครับ
2,949,000 บาท
ครับครับครับราคาท่านผู้ชมก็คือ 3 ล้านกลมๆนะครับ 3ล้านกลมๆแล้วเช่นเดียวกันก็ผ่อน
ครับครับ
60 เดือนนะครับแล้วก็ดาวน์เป็นปกติไปนะครับ
อืม ครับ
นี่คือซีรีส์2ซึ่งเปิดตัว
ครับแล้วก็
ล่าสุดในงานนี้นะครับ
BM ครับ BM ก็เปิดตัวหลายรุ่นครับบอกว่าคนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไป
ราคาเบาๆครับ
นะครับ ไปบูธกันต่อนะครับคุณกิตครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
นะครับครับ ครับคุณกิตครับ
ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่บูธของมินิ
ใช่ครับ
เมื่อกี้มีการเปิดตัวนะครับ แนะนำรถใหม่นะครับของทางมินิ
ครับ ครับผม
อย่างสวยงามมากนะครับ
ใช่
ตอนนี้ผมก็อยากทราบว่ามินินะครับ ตอนนี้
ครับ
เขามีรถรุ่นไหนที่น่าสนใจครับสำหรับปีนี้ครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับ สิ่งที่เราจะพบในปีนี้ก็คือรถใหม่ 2014 ซึ่งมินิออกมาเป็นพลังเขาเรียกว่า twin turbo นะฮะ
โอ twin turbo ครับ
ครับครับ ก็มีเครื่องยนต์ให้เลือกตั้งแต่3สูบ4สูบแล้วก็ใหญ่สุดคือ 189 แรงม้าคือเครื่องยนต์พลังสูงสุดของเขานะฮะ
ครับ
สิ่งที่สำคัญคือถ้าท่าน ชมชอบมินิในตอนนี้นะฮะท่านจะได้รถปีใหม่เลยนะครับเป็นปีใหม่เลย
ครับ อ๋อปีใหม่นะครับคันนี้หรือเปล่าครับคันนี้เป็น ตัวไหนครับตัวนี้
อย่างตัวเหลืองที่เห็นอยู่เป็น Mini Cooper S นะฮะก็เป็นในชุดของ twin turbo เช่นเดียวกันนะครับ เครื่องยนต์ก็มีให้เลือก1,500 3สูบแปลกมาก
อ๋อแปลกนะสามสูบนะปกติรถจะสี่สูบนะ
มินิ ใช้เครื่องยนต์ 3สูบครับผมนี่ผมเชื่อในมือของ BMW เพราะ BMW เป็นเจ้าของแพลนทั้งหมดนะครับ
ครับ
เขามีเครื่องยนต์ให้เลือก1,500 3สูบนะครับ134 แรงม้านะฮะนี่ตัวเบาสุดนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ twin turbo เช่นเดียวกันเครื่องยนต์ 2.0 นะฮะ 189 แรงม้านี่คือ top form ของเขานะครับ สิ่งที่สำคัญที่มาตรงมาเบามาเบาอีกตัวหนึ่งก็คือ 114 แรงม้านะครับนะฮะ
ตัวไหนตัวนี้114หรือไงฮะ
Cooper S นี่จะใช้เครื่องยนต์ 2.0 นะครับ ก็มี 189 แรงม้า
189ตัวรับมาแล้วมีตัวไหนตัวนู้นเหรอครับเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นไหมครับ
ครับสิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเจอจริงๆ คือ Paceman ตัวนี้ดังมากนะครับตัวนี้ดังมาก
อ๋ออยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
ออกมาอยู่ด้านหลังนี่เองนะครับ
อ๋อครับครับงั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
ครับ
ครับครับเดี๋ยวเราเดินดูตัวหลัง Paceman ใช่ไหมครับอ๋อครับ
คือตัวนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะแล้วก็ยังเป็นพื้นฐานของ
ครับ
BMW เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มทั้งหมดนะฮะสิ่งที่สำคัญคือตัวนี้ตัวล่าสุด
ที่สำคัญคือตัวนี้เป็น
แล้วก็ห้องโดยสาร ใหญ่ขึ้น ฟอร์มรถยังเป็นฟอร์มรถ แบบมินิคูเปอร์แล้วก็ขยายไซส์ขึ้นมาเท่าที่ผมสังเกตดูเดี๋ยวจะพาท่านไปชมก็คือว่า
ครับ
legroom หรือห้องโดยสารเนี่ยมีความเหมาะสมแต่เหมาะสมสำหรับ 4 คนนะฮะสำหรับ 4 คน ผมถือว่ากว้างขวางเพราะสิ่งสำคัญที่เราจะซื้อรถประเภทนี้นะฮะ รถทรงนี้ก็